โอ้ my god สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจมี่แต่เจคนเดิมอีกแล้วนะครับ Yes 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 ในที่สุดผมจะได้มีคลิปลงได้สักที <laughs> ก็ขออภัยที่ผมไม่ลงคลิปมานานแบบ นาน มากนะครับ มากไหมล่ะ โอ้ my god ไม่ลงนานมาก ไม่ลง โอ้โหแล้วจะไม่ท่านผู้ชม เป็นเดือนแล้วครับที่ผมไม่ลงคลิป คลิปล่าสุดก็เป็นคลิป
No.
นิวเคลียร์ถล่มสมาพันธ์มั้ง <laughs> โอเคก็ขอไปที่ผมไม่ลงนานครับ เพราะผมมีปัญหาเรื่องงานบ้าง แล้วก็ เรื่องพื้นที่การอัดในโทรศัพท์บ้าง เพราะอัดไปอัดมาบางครั้งมันชอบหลุดนะมันชอบหลุด ซึ่งผมก็ตัดสินใจลองโหลดแอปอัดอันใหม่มา ซึ่งอยากดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค ซึ่งการต่อสู้วันนี้ครับ จะเห็นได้ว่าผมขาดอีก2ดาวที่ผมจะขึ้นเวล20 20 20 โอ้ my god โอเคก็ คลิปในวันนี้ก็เป็นการต่อสู้แบบจะเป็นการต่อสู้แบบประเภทแบบ ผมเนี่ยเจอกดดันปุ๊บ แต่ผมสามารถตอบโต้มันได้เพราะข้า มีไอ้เจ้านี่ไงล่ะ yes ข้ามีเจ้าหมอใหญ่นี่แหละ เจ้ายักษ์ใหญ่ เจ้ายักษ์ใหญ่ฮ่าฮ่าตัวนี้แหละที่เป็นตัวพลิกเกมที่แท้จริงนะครับ ก็เลเวียทันของผมก็ไม่ค่อยจะอัพเยอะสักเท่าไหร่เพราะแม่งโคตรแพงใครจะไปกล้าอัพวะ
No.
ก็ให้มันมีตังก่อนค่อยอัพ โอเคก็ตามนั้นนะครับ ก็การต่อสู้นี่ก็เป็นเวลา 22 นาที เพราะฉะนั้นเพื่อท่านผู้ชมนะครับ เพื่อไม่ให้กันเสียงอะไรวะ โอเคเสียงรถไถนี่แหละโอเคอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาดูกันได้เลย yes โอเคก็นานที่ผมได้ลงคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็ได้โอกาสมาลงนะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไร เพราะทุกทีผมจะอัดคลิปแต่มันชอบตัดสายนะตัดสายการอัดนี่แหละ มันก็เลยดีเลย์ในการอัดนะซึ่งผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนที่อัดดีกว่า โอเค เปิดฉากมาผมก็ได้สร้างไอ้นี้ ไอ้ลานสนามก็ตามปกติผู้เล่นชาว Art of War ทั้งหลายนั่นแหละ โอเค ก็ทำการสร้างฐานราบไปสอดแนมเพื่อเก็บทรัพยากร ซึ่งจะเห็นได้ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย ทรัพยากรมันจะไม่มีจุดสักอย่างเนี่ยคอยบอกบนกล่องเนี่ยมันก็เลยอ่ะพอเปลี่ยนตัดของแม่งเลย สังเกตที่สีเอานะครับ โอเคจะเห็นได้ว่าศัตรูแม่งสร้าง fortress มาตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ ฉลาดไหมล่ะศัตรู ฉลาด เฮ้ยฉลาด เฮ้ยฉลาด ฉลาดโคตรๆแล้วก็ขึ้นชั้น2เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเฮือโอเคนี่ก็ เก็บทรัพยากรเหมือนเดิมโอเคดูเหมือนว่าตอนนี้ผมเก็บทรัพยากรได้เยอะกว่าข้าศึกไปหลายเท่าเลย โอเค อันนี้ก็เก็บทรัพยากรไปไปมามามาไม่อะไรมากหรอก เกรีไปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมได้ใช้รถลาดตระเวนมากันทหารราบเพื่อเก็บทรัพยากรกล่องใหญ่แต่หารู้ไหมว่าไอ้หาศัตรูเนี่ยแม่งมันใช้ Fortress is a fortress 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 และดูความเร็วลงทุนไปเกินดูมันลงทุน โอ้โห สุดยอดจริงๆกับศัตรูนี้ผมยังปรบมือให้เลยดูมันดูมัน ดูมัน ดูศัตรูนี่สิท่านผู้ชมมันเอา fortress มาเก็บทรัพยากรถึงนี่เลย โอ้โหมันเสียทรัพยากรไปตั้ง300กว่าเพื่อสร้าง fortress มาเพราะ fortress ราคาแพงมาก โอเค ตามนั้นผมก็เลยกลับทางแต่ผมขึ้นชั้น3ก่อนศัตรูอีกก็ดีกว่าไม่ขึ้น โอเค ก็ศัตรูยังชั้น2อยู่เหมือนเดิม แต่หารู้ว่าศัตรูมันชอบกดดันผมไม่รู้เพราะอะไร What the hell มีอะไรเอ่ยตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค น่าจะมีแต่ว่าผมโอเคผมสร้างหอปืนใหญ่เพราะผมเห็นได้ว่าศัตรูมันมี fortress มากลัว fortress ศัตรูจะมาสอดแนมฐานผมผมก็สร้างหอปืนใหญ่ ไว้กันนี่ผมก็สร้างหลุมสุดฐานมาเพิ่มเติมนะ เพื่อกันฐานไงล่ะแล้วก็โอเคอันนี้เจออะไรเอ่ย Holy mother what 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 ว้าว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  พาจู่โจมสองโลงค่ายทหารชั้นสอง สองโลง ชั้น3รั้วอากาศยาน สายฮอชีดสายเดี๋ยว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  fortress ฮอ fortress ผสมฮอฐาน RPG โอ้ shit ไม่ล่ะตอนนี้ผมทำไงดีท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องตั้งรับสิครับรอเลย ถ้าเราไม่ตั้งรับเนี่ยเราก็แพ้สิครับ ผมรีบสร้างหอปืนใหญ่หอต่อต้านอากาศยานเพราะฮอของสหพันธ์เนี่ย มัน damage แล้วก็จริงแต่คนนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำ Holy shit มานะมันคือ fortress it's a fortress ไอ้ก็หอก็มาฝั่งนี้อีกท่านผู้ชมผมทำไงดีเอ่ย ผมเจอลุมทุกที่ทางเลย shit ไม่ล่ะ อ่ะกองทัพผมแค่เนี้ยแต่ทีนี้ผมสร้างหอปืนใหญ่สำรองเอาไว้ ดูมันมา ดูศัตรูมันมา ลงทุนเกิน บุกผมซะจนติก สักต้นเกมเลยนะศัตรูเนี่ย Fortress อย่างเดียวศัตรูเนี่ยถึงแม้จะบุกผมไม่ได้แต่มันสร้างความเสียหายต่อฐานผมเนี่ยเยอะพอควรเลยล่ะเพราะผมต้องเสียเวลาสร้างนู่นนี่นั่นใหม่หมดนะ อ๋อปืนใหญ่ก็พังพังเพราะไม่เพราะพังไม่พังเพราะฮอหรอกจะพังเพราะ Fortress นี่แหละ Fortress เนี่ย ไม่ก็ปืนพ่นไฟก็ให้แหกให้เขา nerf สักนิดนึงก็ดีนะ แต่มันแรงเกินไปนะบางครั้ง Fortress นะปืนพ่นไฟนั่นแหละแรงสุดเลย ถึงไม่แรงเกาะ3แต่มันแรงเกาะอื่นนะแกเกาะ2เกาะ1เนี่ยมันแรง โอเคว่าผมทำอะไรกองทัพของมันปุ๊บผมก็สนใจจะไปยึดเนินนะแต่ปรากฏว่า ดูมันเอามาดูมันเอามา ดูมันเอามาดูศัตรูมันเอามา ดูมันเอามาศัตรูดูมันมาดูมันมาดูมันมา ผมเลยปล่อยเนินให้มันอ่ะ ถ้าผมบุกไปผมก็เสียกองทัพเปล่าๆนะจะเห็นได้ว่าบางยูทูบเบอร์อัตบอลเนี่ยเขาจะเก็บกองทัพของเขาเอาไว้เพื่อเอาไว้ต่อสู้ในคราวหน้าถ้าเกิดเราส่งไปตายเนี่ยคือว่าเราไม่มีการฐานศัตรูก็บุกเราเข้าได้ง่ายนะ ก็อาจจะถามว่าฝ่ายไหนได้เปรียบเสียเปรียบก็ถ้าฝ่ายกดดันเนี่ยพลาดแม้แต่นิดเดียวก็ แพ้ไปพลิกเกมได้แต่ถ้าหาก คนที่โดนเอาเปรียบไปบุกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยก็จะเสียเปรียบคือเสียกองทัพไปหมดปั๊บก็มีอาการฐานก็แพ้ไปนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆคลิปที่ผ่านมา แล้วก็ผมก็สร้างตัวต่อ ต่อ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  <laughs> ตัวต่อนะครับผมก็มาใช้ตัวต่อมาสอดแนมบนเนินเพราะบนเนินเนี่ยผมรู้ได้ว่าผมทำนายว่าศัตรูมันต้องเอารถยิงจรวดมาแน่นอนเลย ตัวต่อมาแล้วนะครับ มันก็มีอะไรเอ่ยโอ้ดิชิต Hammer RPG และตามที่ผมทำนายเลยนะครับท่านผู้ชม Torrent รถยิงจรวด Torrent อีแต่ Torrent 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 หอก็แรงเกินหอสมาพันธ์ก็แรงเกินไปไหมนั่นน่ะโอ้โห อู้แรงไปไหนเนี่ยหอสมาพันธ์ เอามา damage โอ้ shit มาเก็บกล่องด้วยโอ้ my god สมาพันธ์ในจำนวนต่อต้านนี้จำนวนไม่ได้เพราะว่า ตามนั้น ก็ถ้าพูดถึงเน้นจำนวนนะต่อต้านมันเน้นได้แต่ของผมไม่ค่อยเน้นเพราะหน่วยทหารล่างของผมไม่ค่อยได้อัพแต่สมาพันธ์ส่วนที่ผมเจอแม่งอัพไส้ตันเลยนะ โอเคจะเห็นได้ว่าศัตรูมันจะใช้ Torrent กดดันผม ก็สร้างไปเรื่อยแล้วก็ใช้โอ้นี่ไงครับท่านผู้ชม ศัตรูทำการใช้ Torrent อิส Torrent อิสมัต Torrent Torrent ฐาน RPG ฐานฮอก็มาอีก ทีนี้ศัตรูก็ทำการบุกทะลวงผมแน่นอนแต่ผมพยายามจะกำจัด Torrent แต่ปรากฏว่าฮอสิครับฮอมันจำนวนเยอะเกินไปฮอมันจำนวนเยอะไปโอ้ my god <laughs> my god ไม่ล่ะฮอผมแตกตัวต่อของผมก็แตกไปเพราะเจอสมาพันธ์บุกสักขนาดนี้ใครจะไปอยู่วะ ไม่กอดไหมล่ะ แต่สิ่งที่ไซที่ผมไม่บุกทะลวงไปเพราะเราเจอฮอถ้าผมบุกทะลวงไปก็เจอฮอหลอยไปหลอยไป ผมก็เลยอ่ะถอยมาที่ฐานให้ฮอมันถูกทำลายหมดก่อนเมื่อฮอของมันถูกทำลายหมดปุ๊บผมก็เลยจะสามารถบุกทะลวงมันได้ บุกทะลวงมันได้นะ เพราะฮอเนี่ยเป็นตัวกะตัวที่แบบ โอ้ยเกินไปฮอสมาพันธ์ถึกเกินไป จะเห็นได้ว่าผมกำลังสร้างตัวตุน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  <laughs> โอเคนี่ก็ สมาพันธ์เนาะสมาพันธ์เกินไปนะบางครั้งนะสมาพันธ์ดูนะครับท่านผู้ชมดูมันบุกผมดูมันบุกผม ดีนะผมสร้างหอต่อต้านอากาศยานที่ฐานเอาไว้ ถ้าผมไม่สร้างณวันนั้น ผมตายไปแล้วป่านนี้ ไหนผมคงจะแพ้ไปแล้วล่ะ กดดันไปกดดันไปกดดันไปโอ้ my god ไม่ล่ะ กดดันไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาเกินสมาพันธ์ สมาพันธ์แล้วดูแล้วจิตจุลดูมันยิงดูมันยิงสายฐานผมดูมันยิง อีกอย่างเวอร์ชันใหม่เนี่ยไอ้รถจรวดโดน buff และแมมมอฟก็เหมือนกันโดน buff เพิ่มช่วงยิง1เซนซึ่งณตอนนี้รถยิงจรวดเท่ากับ13เซนซึ่งพอๆกับแมมมอฟเวอร์ชันเก่าเลย ว้าวไหมล่ะสำหรับรถยิงจรวด ว้าวไหมล่ะบางทีเกมมันก็เปลี่ยนไปทางห่วยเกิน <laughs> เลยเจอเพียดโอ้ my god ตัวตุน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 มาแล้ว ตัวตุนผมใช้ทำอะไรหรือผมใช้ตัวตุนเนี่ย ไว้ซ่อมแซมพวก jungle นะรถต่อต้านอากาศยานนะเพราะว่าความเร็วการซ่อมแซมตัวตุนผมอัพมานะไม่ใช่ถือว่าผมไม่อัพนะ เห็นได้ว่าวงตอนนี้ของตัวตุนผมมันจะกว้างมากกว่าเดิมนะเห็นไหมมันจะกว้างมากกว่าเดิมเหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วเราดูสั้นกว่านี้แต่ตอนนี้มันกว้างกว่าเดิมเพราะผมอัพความเร็วการซ่อมแซมมันมาไงล่ะเย่ แต่ถามว่าเลือดเวลอะไรเกาะเวลอะไรก็เวล6เหมือนกันนะผมอัพ เกาะเวล6เลือดเวล6แล้วก็ความเร็วการซ่อมแซมก็เวล6เหมือนกันซึ่งความเร็วเวล6เนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยนะครับท่านผู้ชมคือแบบถ้าผมอัพเป็นเวล10ถ้าเวล10เมื่อไหร่ก็ซ่อมแซมเร็วมากนะครับ ถ้าเกิดเวล10ขึ้นไปเนี่ยความเร็วซ่อมแซมตัวตุ่นจะเร็วพอควรมากเลยนะ ยิ่งเราอัพความเร็วการซ่อมแซมของ jungle เนี่ยมันก็สามารถเพิ่มความเร็วการซ่อมแซมมันก็หิวเลือดเร็วขึ้น โอ้ my god โอ้ my god มาทั้งขบวนเลยนะ มาทั้งขบวนเลยนะ มาทั้งขบวนเลยนะสมาพันธ์ โอ้โหโอ้โหยิงเข้าไหมเนี่ยถามจริง โอ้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 ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้รีเร็วเกินไปหน่อยจะเห็นได้ว่ามันจะบุกผมปุ๊บแต่ปรากฏว่าเห็นว่ากองทัพ jungle ผมตั้งรับตรงนี้ปั๊บผมก็อาจใช้ป้อมปืนตัวตุน แต่ป้อมปืนตัวตุนคงจะอยู่ได้ไม่นานเพราะแม่งตายง่ายเกินไปนะ และดูยิงฮอไม่ถึงว้าวไม่ล่ะยิงฮอไม่ถึง เรียบร้อยแตกคู่เลยนะป้อมปืนตัวตุนอ๋อต่อต้านอากาศยานเยอะมากแตกไหมแตกโอเคถ้าไม่แตกผมว่าไม่ใช่แล้วนะ ตอนนี้ก็ยิงกดดันไป ซึ่งตอนนี้ผมสร้างอะไรวะ เลเวียตัน ผมสร้างเลเวียตันตรงนี้ผมกำลังสร้างอัพเอาเลเวียตัน พ่อแห่งเจ้าพ่อแห่งคัมภีร์ไบเบิลปีศาจแห่งคัมภีร์ไบเบิลของจริงเหมือนคลิปเก่ารีวิวเลเวียตันครับ ผมตั้งชื่อคลิปว่า ปีศาจแห่งคัมภีร์ไบเบิล ของจริง นี่เรียกว่าโดนกดดันสักขนาดนี้เลยแต่นี่นะผมมีตัวตุนเพราะตัวตุนเนี่ยถ้ามันกดดันอย่างนี้ปุ๊บผมก็ boost อาจจะเห็นได้ว่าทำไมผม boost ฮิวเลือดเพราะว่าถ้าเรื่องจรวดยิงมาเนี่ยผมสามารถใช้ boost ฮิวเลือดเพื่อพร้อมอ่ะ เพิ่มความเร็วการซ่อมแซมเพื่อฮิวเลือดและผมก็ใช้ตัวตุนซ่อมแซมเร็วด้วยนะ โอ้ my god โอ้โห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 เมื่อกี้เป็นไงวะ ป้อมปืนตัวตุนเนี่ยและผมกำลังสร้างแมมมอสเพื่อไปตอบโต้เรื่องจรวดมันแต่ปรากฏว่าเรื่องจรวดเนี่ยมันตอบโต้ยากมาก ตัวเลฟ deploy กำลังสร้างเรือทันพอดีแล้วก็ใช้ แมมมอสกดดันมันกลับคืนแต่ปรากฏว่ากดดันมันยากสักนิดหนึ่งนะ ช่วงยิงแมมมอสเชื่อไหมตอนนี้มัน15 เซน7 15 เซนคือจะไกลไปไหน แต่มันสามารถอัพได้ไกลกว่านี้นะครับ สูงสุดของมันคือ 16 เซนแค่ 15 ก็ถือว่าไกลแล้วนะ อันนี้ก็ทำไมยิงไม่โดนวะแมมมอฟแมมมอฟฮัลโหลแมมมอฟ เรื่องจรวดก็ดูมันยิงมาครับท่านผู้ชมดูมันยิงดูมันยิงถล่มฐานทัพผม โอเค ก็ยิงกดดันไปเรื่อยๆ และมันดู ถึงแม้มันยิงไม่โดน แต่จรวดลูกจรวดบางลูกมันจะไปกระเด็นโดนลาเซ่ดูมันยิง ดูมัน ถ้ามันยิงพร้อมกับ oh my god โอ้ my god 5 คันเลยเหรอ5 คันเลยเหรอ ฮ่าวโหยิงถล่มสักขนาดนี้เชียวเชียวจริงๆ ผมจะไปสู้ได้ไงวะสักเยอะโอเคเลเวียทันใจอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมเลเวียทันจะออกมาปราบพวกมันเอง yes มันพยายามจะอันนี้นะครับท่านผู้ชม แต่มันไม่กล้าบุกมาเพราะผมเป็นฝ่ายตั้งรับ ถ้ามันบุกมาผมมันแตกหมด แต่ ถ้าเกิดผมบุกมันผมก็เสียเปรียบ แต่หารู้ไหมว่า เจ้าแม่แห่งท้องฟ้าคัมภีร์ไบเจ้าแม่แห่งเลเวียตันได้มาถึงที่นี่แล้ว เจ้าแม่แห่งคัมภีร์ไบเบิลมาถึงที่นี่แล้วท่านผู้ชม เลเวียทันมาถึงที่นี่แล้ว ตัวนี้แหละเป็นตัวปิดฉาก หรือว่าเป็นตัวขยี้มันเลย ตัวนี้เลเวียทันเป็นตัวที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ แค่นิวเคลียร์ของมันยิงตรงปุ่มข้าศึกบอกไว้เลย อักเสบศัตรูเนี่ยอักเสบเป็น อักเสบซะเยอะเชียวเลยนะ เลเวียทันปล่อยนิวเคลียร์ปุ๊บ นิวเคลียร์ปุ๊บนี่ไงนี่คือความโหดของเทพของเลเวียตันนะครับมันสามารถเปลี่ยนพีคเกมได้และกำจัดหน่วยข้ากำจัดข้าศึกเปลี่ยนข้าศึกให้เป็นผงในฐานถ้าเกิดเราอ่านใน ก็อ่านนะถ้าเกิดเราอ่านในข้อมูลของเลเวียทันนะที่ผมแปลให้นะตอนนั้นในคลิปวิดีโอนะมันสามารถ กำจัดศัตรูในไม่กี่วินาทีแค่นิวเคลียร์ของมัน
ความโหดของเลเวียทันนะครับความโหดของเจ้าแม่แห่งคัมภีร์ไบเบิล นี่ดูมันยิง นี่ดูมันนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเลเวียทันของจริงนี่ไงล่ะเลเวียทันนี่ไงศัตรูไม่น่ามาเลยนะฮะศัตรูไม่น่ามาเลยนะเจ้าคิดผิดแล้วสหาย อู้ สวยงดงามวิวซึ่งหวย นี่แตกหมด นัดเดียวจอด นัดเดียวแตกหมดนะครับท่านผู้ชมนัดเดียวแตกหมดเลยเลเวียทันเยสจากนี้ jungle ผมก็อย่าไปรอช้าบุกมันเลย สารกดปล่อยไป นี่เฮือนี่ไง jungle เมื่อผมตรงถ้ามันแตกปุ๊บนี่สินะจุด peak เกมของจริง ของจริงจริงๆถ้ามันถอยหลังนะมันก็สามารถหนีการต่อโจมตีของผมถ้าเกิดมันไปหน้าก็ตายสิครับรออะไร G6 มาปุ๊บก็ล่วงไปซะสหาย แตกไหมล่ะแตกโอเคก็ทำการบุกมันต่อนะครับไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ผมก็บุกมันได้แล้วก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม GG ครับ GG ก็อันนี้เป็นคลิปที่มันพอมันอยู่นะที่ว่าผมโดนลุมทั้งทุกทิศทางแต่ผมก็สามารถกันได้นี่สิสามารถใช้ฮีโร่แค่หน่วยเดียวเลเวียทันพลิกเกมได้ทั้งเกมเลยนะ ก็ นี่ก็เป็นคลิปที่ผมพอลงได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรผมก็จะลงเร็วๆกว่านี้นะครับโอเคก็สำหรับนี้ก็ ให้การต่อสู้หมดอันนี้ก็ทำสัญญานะครับคือสัญญาใช้บูธนี่แหละ โอเคโอ้ G6 ล่วงโอเคเจอรถต่อต้านเสียตั้ง9คันใครจะไปรอดวะโอเคอ่ะ อันนี้ก็เป็นการต่อสู้ที่พอดุเดือดตรงที่ว่ามันชอบกดดันผมและมันมาคิดจะลัสผมต้นเกมนะแต่ผมสามารถกันได้เพราะว่า1ผมไม่ส่งทหารไปโจมตีสุ่ม4สุ่ม5 2ผมสร้างแนวป้องกันเอาไว้เพราะผมไม่ไว้ใจสมาพันธ์อยู่แล้วนะยิ่งถ้าเราเจอสมาพันธ์สร้างโรงพาจู่โจมแค่2โรงแล้วก็ไม่ต้องไว้ใจมันอยู่แล้วล่ะโอเคก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมใครสมาพันธ์ไหนหรือผู้เล่นไหนสร้างโรงผลิตมากกว่า1โรงก็ไม่ต้องก็อย่าไป ประมาทนะครับให้เราเตรียมการตั้งรับเลยเตรียม รับมือได้เลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องรอให้มันบุกเราก่อนถ้าเราบุกเราก่อนเนี่ยเราก็ตั้งรับไม่ทันนี่สิ โอเค GG ครับก็สำหรับนี้ก็คงจะไว้แค่ครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ ไว้เจอกันคลิป หน้าสวัสดีครับเจอกันเย้ โอเคเจอกันครับ